ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ พามาเบิ่งบรรยากาศฝนกำลังตกเนาะพี่น้อง โอ้ตกแห้งเติบอยู่ครับ ตกมาเนาะครับพี่น้องนี่ เมื่อนี้สมเด็จกาฬสินธุ์ฝนตก ตกลงมาเติบหนึ่งแล้วครับพี่น้องเอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ ตรงไฮ่ตรงนาก็สีเขียวงามแล้วเนาะครับพี่น้องนี่ ฝนฟ้า กำลังตกครับ โอ้เติบหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง พ่อให้ เขาพ่อให้ต้นหมกต้นไม้ที่ปลูกไว้ได้ฟ้าได้ฝนเนาะพี่น้องคุณโอ้เหลียวไปทางคุณก็เห็นเขาเขียวๆอยู่พุ่นละครับ ฟ้าฝนตกลงมากอะ ได้การแล้วครับบัดเนี่ย วันแม่แห่งชาติเนาะสิบสองสิงหา ฝนฟ้ากระตกลงมาชุ่มฉ่ำแล้วครับพี่น้อง เห็นบรรยากาศมันงามๆก็มาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับกำลังตกลงมาครับพี่น้อง ได้การเลยครับ เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ ตกแห้งเติบครับพี่น้อง เมื่อนี้สมเด็จกาฬสินธุ์ ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนแล้วครับ อ่าตกลงมานะครับ เขาน้ำเขาก็สิได้งามมีน้ำขังกันหน้าแห่งดีแล้วครับพี่น้อง โอ้เหลียวไปเห็นเขากำลังเขียวๆอยู่พุ่นละครับ ได้ฟ้าได้ฝนเนี่ยคือสิ ไข่ขึ้นจักหน้อยแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับ ข้างเฮือนข้างซ่านเขานี่ล่ะข้างร้านค้าข้างเซเว่นข้างทงนี่ล่ะครับพี่น้อง โอ้เหลียวไปทางพุ่นแล้วครับป่าไผ่ ป่าไผ่ก็ได้ฟ้าได้ฝนก็สิเติบหนึ่งอยู่ครับพี่น้องต้นไผ่เฮาก็ได้ น้ำกำลังไหลถนนครับ อ่า สุดยอดเลยครับมื้อนี้ เห็นบรรยากาศฝนฟ้าตกจังซี่แล้วครับอุ่นใจแล้วครับพี่น้อง น้ำสิได้พี่ ขังใส่งันหน้าเฮาเนาะเขาเฮาก็สิได้งาม โอ้ต้นบักนาวต้นไผ่เฮาก็ได้น้ำได้ฝนก็ จริงๆสมเด็จกาฬสินธุ์ก็ตกอยู่เรื่อยแหละครับ แต่ว่าตกบ่ค่อยแห้งเนาะอันนี้ก็ตกจังซี่แหละครับ จังว่าจักสิตกดนบ่ได้ครับพี่น้องนี่ เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับบรรยากาศฝนตกมื้อนี้ สมเด็จกาฬสินธุ์ชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนครับ บรรยากาศโดยรอบครับพี่น้อง โอ้เลี้ยวไปทางพุ่นก็ ทางอาหารเฮาก็ได้ฟ้าได้ฝนก็ สุดยอดแล้วครับพี่น้องเลย ได้การอยู่ครับ ปกติแล้วก็ตกดูอยู่ครับแต่ว่าตกบ่แห้ง พอซ้ำนี่แหละครับพี่น้องไง ตกดูแต่ว่าตกบ่แห้ง น้ำบ่พอที่ โหงกันหน้าเนาะ พืชผักเขาปลูกไว้ก็พอได้น้ำซุ่มๆงามๆนี่แหละครับพี่น้อง วิถีชีวิตพอเพียงก็เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเขาในเมืองครับบรรยากาศฝนฟ้ากำลังตก แต่ตกบ่แห้งปานใดดอกครับพี่น้องแต่ว่าก็เฮ็ดให้ชุ่มให้เย็นเนาะ โอ้เหลียวไปทางคุณก็ เขียวงามไปด้วยพืชผัก ต้นกล้าต้นเขาเฮาที่เฮ็ด ที่ปลูกไว้แล้วครับพี่น้อง ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งบรรยากาศครับ ความสวยความงามฝนฟ้าชุ่มฉ่ำไปด้วยสายฝนเนาะครับพี่น้อง สิบสองสิงหา ตกบ่ายๆมาฝนตกชุ่มฉ่ำด้วยสายฝน ความชุ่มความเย็นก็มาหาต้นบูกต้นไม้ ผู้ปลูกต้นไม้ผู้เฮ็ดนาไว้ก็ดีใจแล้วครับเห็นฟ้าเห็นฝนตกลงมา ฮะเอาบรรยากาศงามๆมาให้พี่ไอ้น้องเขาได้เมืองครับบรรยากาศฝนฟ้ากำลัง ตกตกแห้งความครับพี่น้อง พืชเขาเฮาก็สิได้งามไป มีน้ำขังอยู่ในงานหน้าก็สิโอ้สุดยอดเลยล่ะครับพี่น้อง อาฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปเด็ดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องเฮาครับสวัสดีครับ